ก็บมาให้หนู เออ แจ๋วมากแม่ อ่านอ่านด้วยเหรอ ฉลองครบรอบสองปีไม่หมดหนี้น้องไรอันอ๋อจากแม่แม่หน้างาน ห้าพัน บาทขอบคุณมากครับแม่ครับ อ่ะดื่มน้ำมาดื่มน้ำ ครับผม อ่ะ เนี่ยเนี่ยจะเข้าตาแล้วอ่า หน้าผากหน้าผาก โอเคจะใส่มาจะสามชั้นอย่างนี้ไม่ร้อนได้ไง แม่หนักแล้วลูกแม่เหรอจ๊ะ ไม่ใช่ด้วยแล้วอุ้มลูกเขาทำไม อ๋อได้ได้ได้ดีมากวัยรุ่นขอบคุณครับ อ๋อฝั่งนี้ด้วยครับแม่ได้ครับแม่สักครู่หนึ่งนะตัวเล็กตัวเล็ก มา ขอบคุณครับ อันนี้อะไรเอ่ยโอ้น่ารักจังเลยขอบคุณครับโอ้น่ารักมากโบนี่โบมาเก็บนี่ก่อนเฮ้ย โบ โบทำอะไรอยู่ ก็คือหาตังค์อีกแล้ว ตอนนี้สร้างตัวใหญ่แล้วนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ได้ครับได้ครับเดี๋ยวฝั่งนู้นลองเดี๋ยวจะวิ่งไปหาได้ครับได้ครับแม่มาต่อเลยจ้าดนตรี จัดมาเลย กลิ่นฟางนางเลือนขอบคุณครับ ครับผมยังไงแม่ขอบคุณครับ ได้ลองตกเก้าอี้นะ โอเค ปะ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กลิ่นฟางน้องนางว่ามันเจือนไป จากไปสายใจลืมได้ลงคอ แม่บัวริน เขาในเจ้าแต่งอเปรียบจะจันทร์เพียงหวานก็พอพนอไม่ทันทางคืนกลิ่นโล น้องโดนมาตั้งแต่น้อย ทุ่งหอยเคยหากลับมากลางกลืน เจ้าทิ้งคันท้ายทิ้งบัวทิ้งไรไม่คืนแต่เดี๋ยวนี้ วันยืนสามชื่นจะลืมดงตาโอเคมานี่ เคยนั่งดูริมคันนา ควายกินหญ้าเรามาคุยกัน มีผักและมี น้ำปลาเรามาแบ่งปัน และเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน หัวใจของเราสุขสันต์ที่แลหาแจ่มจันทร์จอมฝันจะอยู่ที่ไหนอนานาละคนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ย อย่าเลยอย่าลืมบ้านนาดงไพร เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ ที่มีรักภักดีไว้ให้ ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง อดใจไม่ได้อดใจไม่ได้ฮะ มา เคยนั่งอยู่ริมคันนา ควายกินหญ้าเรามาคุยกัน มีผักน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปัน และเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน หัวใจของเราสุขสันต์ที่แลหาแจ่มจันทร์จอมขวัญจะอยู่ที่ไหน อนานาละฝนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ยอย่าเลยอย่าลืมบ้านนาดงไพร เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ ที่มีรักภักดีไว้ให้ ถึงตายก็ไม่ เปลี่ยนแปลง ขอบพระคุณครับอ่าหนุกหนาน หนุกหนานเธอเหนื่อยไหม เธอเหนื่อยยัง
หนูหนูเหนื่อยมากๆเลยอะ
เหนื่อยแล้วเหรอ ดูสิเนี่ย เขียนคิ้วมาซะคมกริบเลยอ่ะ อ่ะ อะไรนะ
หนูหายเหนื่อยเลย
โอ้โห และอีกโอ้โหอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนนี่ยังไงเนี่ย
รับเป็นติ๊บรวมเลยได้ไหมคะ
นี่ร้อยหนึ่งหารคนละยี่สิบได้ไหม เนี่ยเอาดูแบงค์แบงค์ใหญ่มีไหมที่ให้ในกระเป๋าอะ ดูดิดูดิ ดูดิ มุดเลยไหมมุดเลยไหมมุดเลยไหมมุดเลย นี่ เดี๋ยวเต้นหนักๆนะแม่ให้นี่รอเพลงนี้อ่ะรอเพลงนี้ มาทำให้รักทำไม จัดไปพี่จัดเลยเปิดเลยอ่ะทิมเลยมา